สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีโปรชุดเซตนะคะ EP ที่ 247 หรือ 247 นะคะ มาแบ่งปัน 1 เซตจะมี 3 กระถางนะคะ ราคา 180 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ใน 1 เซตก็จะเป็นไม้กระถาง 5 5.5 หรือ 6 ให้ 1 กระถางนะคะ เป็นไซส์เอาไปตั้งแม่เนาะ อีก 2 กระถางเป็นไม้กระถาง 4 นิ้วนะคะ วันนี้จะเป็นทั้งไม้เลี้ยงในตู้และไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะ มาแบ่งปัน คัดสรรมาให้เลือกหลากหลายนะคะ วันนี้เนาะ 1 เซต 180 บาทรวมส่งนะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR Code ข้างล่างซ้ายมือก็สแกนเข้ามาสอบถามสั่งซื้อพูดคุยกับปูได้เลยนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 26 เมษายนนะคะ จะเป็นรอบจะส่งวันพรุ่งนี้วันที่ 27 เมษายนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูปูแจ้งก่อนว่าช่วงนี้ถ้าสั่งไม้แล้วไม้ไปถึงช่วงเที่ยงจนถึงประมาณ 4 โมงเย็นอะไรแบบนี้นะคะ แนะนำให้แกะช่วงค่ำเลยเนาะ เพราะว่า อย่างที่เพชรบูรณ์ที่บ้านปูเนี่ย 4 โมงเย็นอ่ะคือ ยังร้อนมากนะคะ บางวันยัง 40 41 องศานะคะ ปูกลัวไม้มันจะน็อกเนาะ ก็ให้อบในกล่องไปก่อน ก็แกะตอนค่ำๆแล้วก็พักไม้ เอาน้ำรองกระบะไว้แล้วก็แช่เขาไว้ก่อนสัก ปกติอาจจะ 2-3 วันเนาะ ช่วงนี้ร้อนก็อาจจะสัก 3-4 วัน 5 วันเนาะ ให้เขาปรับสภาพก่อนนะคะ เพราะว่ามันร้อนมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเซตที่ 1 กันนะคะ เซตที่ 1 กระถางที่ 1 จะเป็นสีพนมมาศนะคะ เนี่ย หน้ากำลังด่างกำลังฟูเลยนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ เป็นไม้ด่างใบกลมนะคะ สีพนมมาศนะคะ ตัวนี้โตมาจริงสวยนะคะ นี่ กำลังฟูเกือบล้นกระถางแล้วเนาะ กระถางที่ 1 ราคานี้คุ้มมากๆนะคะ กระถางที่ 2 จะเป็นดวงใจทศกัณฐ์ไม้ด่างใบกลมเหมือนกัน ก็ล้นกระถาง 4 แล้วนะคะ นี่นะคะ ดวงใจทศกัณฐ์ กระถางที่ 3 จะเป็นราศีพฤษภคู่กับ เรียกทรัพย์นะคะ มี 2 ต้น 2 ชื่อใน 1 กระถางเนาะ เอาไปแยกปลูกได้เลยนะคะ ก็จะได้เพิ่มมาอีก 1 กระถางเลยนะคะ เซตที่ 1 นะคะ เซตที่ 1 ดูเซตเผื่อกันไว้ด้วยเนาะ เผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วนะคะ เซตต่อไปเซตที่ 2 นะคะ จะเป็นชายชนนะคะ เนี่ยแดงยังก้านเลยนะคะ เนี่ย นี่ใบใหม่ล่าสุดนะคะ ป้ายสวยๆเลย เนี่ยล้นกระถาง 5.5 แล้วนะคะ ชายชนนะคะ ใครยังชอบอยู่เนาะ เก็บก็เก็บได้เลยช่วงนี้คือราคาเขาแบบว่า Amazing มากนะคะสำหรับชายชนเนาะ กระถางที่ 1 นะคะ กระถางที่2จะเป็นนารีบูรพานะคะ เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถาง ตัวนารีบูรพาเนี่ยสามารถปลูกเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆได้เลยนะคะ ยิ่งเลี้ยงนอกตู้สียิ่งสวยยิ่งสดนะคะ กระถางที่2กระถางที่3จะเป็นเอกวาดอร์นะคะ เป็นไม้ออกสีม่วงๆนะคะ เอกวาดอร์นะคะ เซตที่2นะคะ เซตที่2เซตต่อไปเซตที่3นะคะ กระถางที่1จะเป็นเทราปตีนะคะ เทราปตีจะอยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะเนี่ย ด่างสวยๆแบบนี้เลย ล้นแล้วนะคะ อีกสักเดือนหนึ่งก็อัพขึ้นกระถางใหญ่กว่านี้ได้เลยนะคะ เทราปตีนะคะ กระถางที่2จะเป็นรวยไม่เลิกนะคะ รวยแล้วรวยอีกรวยไม่เลิกเนาะ เป็น ชื่อเป็นมงคลนะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะ รวยไม่เลิก กระถางที่2กระถางที่3สีพนมมาศนะคะ จะออกเป็นสีโทนนี้มานะคะ ต้นนี้เนาะ ไม้ด่างใบกลมนะคะเนี่ย up size ได้เลยนะคะ ล้นกระถางสีมาเยอะมากเนาะ เซตที่3นะคะ เซตที่3เซตต่อไปเซตที่4นะคะ กระถางที่1จะเป็นบอนกาบ จะเป็นตรีเพชร ตรีเพชรบอนกาบอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ นี่ใครชอบบอนกาบเนาะ โตมาสวยมากนะคะสำหรับตรีเพชรนะคะ กระถางที่1กระถางที่2สาวนครชัยศรีดูใบใหม่ล่าสุดนะคะ ฮาร์ปมาเลยเนาะนี่นะคะ สาวนครชัยศรีนะคะ กระถางที่2กระถางที่3หงดารุณนะคะ ไซส์นี้อัพขึ้น8 90 ได้เลยนะคะ ก็ไม้ไปถึงก็หาไม้ค้ำให้เขานิดนึงเนาะ นี่นะคะ หน้าใบใหม่ๆออกมาคือกัดหน้ากัดลายมาแล้วนะคะ เซตที่4นะคะ เซตที่4เซตต่อไปเป็นเซตไม้เก่านะคะ เซตที่5ใครถามหาบันดาลทรัพย์นะคะเนี่ยต้องจัดเลย อยู่ในกระถาง6นิ้วเป็นไม้แยกหน่อฟอร์ม2ต้นด้วยนะคะ เป็นฟอร์มกอเลย นี่นะคะ บันดาลทรัพย์ บันดาลเงิน บันดาลทองนะคะ นี่นะคะ กระถางที่1กระถางที่2เป็นยักษ์ตรีชดานะคะเนี่ยเริ่มกัดหน้ามาแล้วโตเต็มที่กัดหน้าสวยนะคะ ก็จะออกเป็นสีชมพูเนาะ นี่นะคะ2ต้นในกระถางนะคะ ยักษ์ตรีชดา กระถางที่3จะเป็นยักษ์นิลเอกคู่กับโฉมปราณนะคะ ยักษ์นิลเอกมี2ต้น โฉมปราณมี1ต้นนะคะ แยกหรือจะปลูกเป็นกอได้เลยนะคะ เพราะว่า เขาจะเป็นทรงสูงอยู่เหมือนกันนะคะ ใบเขาจะไม่เกะกะกันเนาะถ้าปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะ เซตที่5นะคะ เซตที่5 เซตต่อไปเซตที่6นะคะ กระถางที่1จะเป็นกระบี่นายร้อยนะคะ ฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ กระบี่นายร้อยนะคะ ล้นกระถาง 5.5 แล้วนะคะ up size ขึ้น 8-90 ได้เลย กระถางที่1กระถางที่2เป็นเดือนมีนาคมนะคะ เดือนมีนาคม ใครสะสมตับเดือนอยู่เนาะ กระถางที่3นะคะ จะเป็นหงส์ดารุณนะคะนี่ หน้ากัดสีกัดลายมาแล้วนะคะ หงส์ดารุณนะคะ เซตที่6นะคะ เซตที่6เซตต่อไปเซตที่7นะคะ กระถางที่1หงส์ดารุณฟอร์มกอนะคะ มี ประมาณ 3-4 ต้นเนาะนี่นะคะ เป็นกอยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ หงส์ดารุณนะคะ กระถาง 5.5 กระถางที่1กระถางที่2ชายชนนะคะนี่ ป้ายลึกๆแบบนี้เลยเนี่ย หลอดใหม่กำลังมาก็แป๊ดเหมือนกันนะคะ up size ได้เลย กระถางที่3จะเป็นหนุมานเผาลงกานะคะ จะเป็นต้นของอาจารย์เสริมเนาะตัวนี้โตขึ้นมาจะความคิดปูคือสวยกว่าตัว original นะคะ ตัวนี้นี่นะคะ ยิ่งเลี้ยงนอกตู้เนาะ เซตที่7นะคะ เซตที่7เซตต่อไปเซตที่8นะคะ กระถางที่1จะเป็นสบายนางฟ้า เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ สบายนางฟ้านะคะ ชอบแดดได้แดดก็จะเริ่มกัดออกเป็นสีแดงนะคะ กระถางที่1กระถางที่2เป็นณชนแดนนะคะ เหมือนเขาจะยุบไปแล้วโผล่ขึ้นมาใหม่เนาะเนี่ยใบนี้มันก็ ใกล้จะทิ้งใบแล้วนะคะ ก็คือถ้าวันส่งมันเหลืองไปกว่านี้ปุ๊กก็จะเอาออกให้ก็จะเป็นฟอร์ม2ใบนะคะ นี่นะคะหน้าชนแดนเป็นไม้คู่ฝักกับมณีล้อมเพชรนะคะ กระถางที่2กระถางที่3กำเนิดทรัพย์นะคะกำเนิดเงินกำเนิดทองเนาะชื่อเป็นมงคลนะคะ เซตที่8นะคะเซตที่8เซตต่อไปเซตที่9นะคะ กระถางที่1ก็เป็นสีพนมมาศนะคะนี่ สวยฟูล้นกระถาง 5.5 แล้วนะคะ ด่างใบกลมนะคะ สีพนมมาศกระถางที่1กระถางที่2ชายชนฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ ป้ายทั้ง2ต้นเลย นี่นะคะ ชายชนนะคะ กระถางที่3จันทโครบฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ ดูต้นแม่ได้เลยไม่ผิดหวังนะคะ ตัวนี้เป็นไม้เก่าชอบแดดได้แดดสีก็จะกัดเป็นสีแบบชมพูสว่างเลยนะคะนี่ เซตที่9นะคะเซตที่9เซตต่อไปเซตที่10นะคะ กระถางที่1จะเป็นเล็บมังกร อันนี้ใบใหม่ล่าสุดคือ ฮาร์ปเลยนะคะ หลอดใหม่กำลังมา ตัวนี้จะอยู่ในกระถาง6นิ้วเลยนะคะ เล็บมังกรนะคะ ด่างสวยๆเลย กระถางที่2หงส์ดารุณนะคะ ดูใบใหม่ออกมากัดหน้ากัดลายมาเลย นี่นะคะ ไม้ของไปถึงก็ ค้ำเขาด้วยเนาะจัดทรงเขานะคะ อีกสักพักหนึ่งก็อัพกระถางได้เลยนะคะ หงส์ดารุณ กระถางที่3จะเป็นพลักนะคะ พลักลูกหนึ่ง นี่ก็ไม้ไปถึงก็ค้ำเขาด้วยเนาะนี่นะคะ เซตที่10นะคะเซตที่10เซตต่อไปเซตที่11ถึงเซตที่15นะคะจะเป็นเซตไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะ เลี้ยงนอกตู้ปูก็ ทำเป็นบ่อแบบนี้นะคะก็น้ำช่วงนี้ก็เติม2วันทีเนาะพอมันแห้งก็จะเลี้ยงแบบนี้นะคะใต้สแลนเนาะแต่ช่วงนี้ก็ เปลี่ยนสแลนเป็นสีดำให้เขานะคะเพราะว่าร้อน มาเดี๋ยวเรามาดูเซตที่11กันนะคะ เซตที่11ตัวนี้จะเป็นเทพนมนะคะเทพนมเนี่ย ป้ายมาแบบนี้ดูแม่เขานะคะแม่เขาออกป้ายชมพู อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะเทพนมนะคะนี่ กระถางที่1นะคะ กระถางที่2จะเป็นพัทลุงนะคะไม้ไปแข็งก้านแข็ง นอกตู้นี่ยิ่งแข็งแรงนะคะกระถางที่2กระถางที่3ง้าวกวนอูฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะง้าวกวนอูนี่ก็ ใบแข็ง ถ้าอยู่ในตู้คือวางแบบนี้ก็ไม่ได้แข็งอย่างนี้เนาะนี่นะคะ เซตที่11นะคะเซตที่11เซตต่อไปเซตที่12นะคะ เศรษฐีสุพรรณนี่นะคะสวย อยู่นอกตู้ก็คือแข็งแรงอยู่ในตัวนี้จะอยู่ในกระถาง5นิ้ว up size ได้เลยนะคะ ก็จะไม่สูงเนาะอยู่นอกตู้สีเขาก็จะสดนะคะนี่ กระถางที่1กระถางที่2สบายนางฟ้านะคะชอบแดด เนี่ยหลอดใหม่มาแล้วนี่นะคะกระถางที่2กระถางที่3ณเมืองนนท์แผงนะคะฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ เนี่ยหลอดใหม่ก็ด่างนะคะนี่ณเมืองนนท์แผงนะคะเซตที่12นะคะเซตที่12เซตต่อไปนะคะเนี่ยนารีอยู่ข้างนอกสวยแข็งแรงนะคะ13นะคะกระถางที่1จะเป็นนารีบูรพานะคะเนี่ยสีเขาจะสดจะสวยมาก อยู่ในกระถาง5นิ้วเหมือนกัน 5.5 กระถางที่1กระถางที่2เดือนมีนาคมนะคะนี่ กระถางที่3พลอยอัคนีนี่นะคะ เป็นไม้ใหม่ของที่สวนเนาะ ด่างขาวด่างเหลืองนะคะ ทั้งด่างทั้งป้ายปุ๊กก็เรียกไม่ถูกนี่นะคะ นี่ อยู่ข้างนอกก็จะแข็งแรงนะคะตัวนี้ชอบหน้าร้อน เซตที่13นะคะเซตที่13เซตต่อไปเซตที่14กระถางที่1จะเป็น เทวกรรมรังรักฟอร์มกอนะคะมี1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ 8-9 ต้นนะคะเขาก็จะด่าง นี่แบบนี้เลย นี่นะคะนี่ หัวไม่ต้องพูดถึงนะคะเยอะขนาดนี้เนาะ ใครอยากทำจำนวนก็เอาไปแยกหน่อปลูก เอาหัวผ่า แต่ถ้าใครชอบเป็นกอก็เอาไปลงกระถางใหญ่ได้เลยนะคะ อยู่ข้างนอกแล้ว ไม้ด่างสำหรับปูอยู่ข้างนอกนี้แรกๆนี่คือปรับนานมากนะคะ แต่พอเขาปรับได้แล้วเขาก็จะสวยเนาะ กระถางที่1กระถางที่2จะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะ ความด่างเขาก็จะมีประมาณนี้นี่นะคะ อยู่นอกตู้ อันนี้ใบใหม่ล่าสุด นี่นะคะ กระถางที่2กระถางที่3จะเป็นเพชรจอมทองนะคะ มี2ต้นในกระถาง จะเป็นหน้าแบบไม่ป้าย แต่ว่าเนี่ย ทนทานแล้วนะคะ อยู่ข้างนอก เซตที่14นะคะ เซตที่14เซตต่อไปเซตสุดท้ายจะเป็นเซตลูกไม้นะคะ เนี่ยเบียดกันอยู่ในกระถาง5นิ้วเนาะ แต่ดูความเปิดหน้าเขานะคะ สวยมาก นี่นะคะ เนี่ยใบใหม่ๆออกมาคือหน้าด่างเปิดมาแบบนี้เลย เอาไปแยกปลูกหรือว่าจะปลูกเป็นกอได้เลยนะคะ เดี๋ยวปูให้ดู เนี่ยใบใหม่ๆเขาออกมาเขาจะสวยมาก นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกไม้เมล็ดเป็นแยกหน่อ นี่นะคะ แยกหน่อปูไม่ได้ทำจำนวนเขานะคะ แล้วเอาออกมาไว้นอกตู้เนาะ นี่นะคะ มีเกิน5ต้นอ่ะ1 2 3 4 5 6 7เนี่ยใครได้ไปคุ้มมากนะคะ ลูกไม้เนาะ กระถางที่1กระถางที่2ลูกไม้ชิ้นผ่านะคะ เนี่ยอยู่นอกตู้สีเขา แต่ว่าใบเขาก็อาจจะมีจุดขาวๆบ้างเนาะ บางครั้งรดน้ำโดนใบเขานะคะ กระถางที่สีจริงๆก็จะออกไม่ใช่ว่าแดงแป๊ดนะคะ จะบอกยังไงดี เนี่ย เข้มๆ กระถางที่2นะคะ กระถางที่3มี2ต้นในกระถางนะคะ นี่ หน้าก็จะออกลายประมาณนี้ เซตที่15นะคะ เซตที่15สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ มาแบ่งปันทั้งหมดเลย15เซตนะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ